สิบนาฬิกาห้าสิบสามนาทีเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ท่านผู้ชม call center เมื่อวานนี้มีผู้ที่ไม่ยอมเป็นเหยื่อเป็นอันขาด
ค่ะ
ชื่อคุณเบสบาอาคุณเพชรบาก้าถ้าอ่านผิดผมขออภัยเตือนประชาชน
ค่ะ
บอกเป็นมุกใหม่มิจฉาชีพ ใช้ เอ ไอ ปลอมเป็นตำรวจวิดีโอคอลมาหา เนียนกริบเลยน้ำเสียงดุดันข้อมูลแน่นรู้ข้อมูลของเรา นี่ท่านผู้ชม ผู้โพสต์ระบุวันนี้ใครโดน call center โทรไปหาบ้างเดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ไล่เรียงเลยว่าโดนล้องข้อมล้วงข้อมูลไปเยอะ
ใช่บอกว่า
นึกเข้าเนี่ย แต่ไม่มีการโอนตังไปนะ
ใช่แต่ข้อมูลส่วนตัวไม่เหลือนะคะ บอกว่าเนี่ยดูรูปเลยยอมรับว่าเตรียมตัวมาดีมาก ทั้งข้อมูลทั้งอะไรทั้งการพูดจา แต่ว่าทางคุณเพชรแกก็บอกว่าแกก็คอยจับพิรุธ
เกือบคล้อยคล้อยนะ
บางทียอมรับเกือบจะคล้อยตาม
นี่
แล้วก็ยังมีรูปที่มิจฉาชีพเอามาแอบอ้าง อ้างว่าเป็นคดีความของผู้หญิงคนหนึ่งในแชท
อืม
แล้วก็บอก